มีกระต่ายด้วย อยากให้ทุกคนได้มา คือดูดิ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอยู่กับช่อง EveryThy อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ต่ายมาอยู่ที่สวนหลวงสแควร์ แถวจุฬาลงกรณ์เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปเดินเล่นที่สวนจุฬา100 ปีกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า บรรยากาศข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวไปกันค่ะ เอามา ทุกคนก็คือสวนจุฬาปกติอะต่ายแบบถ้าไม่ใช่ช่วงสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยต่ายมาบ่อยมากเลยนะ มาแทบจะทุกอาทิตย์เลยคือแบบ รู้สึกว่าพอได้มาเดิน สูดอากาศอะไรเงี้ยแบบมันสบายใจขึ้นนะมันแบบผ่อนคลาย ความสเตรสที่ใดๆ ในชีวิตเรานั่นแหละ เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบ favorite place เลยอะเป็นอีกที่หนึ่งที่ต่ายชอบมาก เหมาะกับการ มาปิคนิคแล้วก็มาเดินเล่นออกกำลังกายถ่ายรูป ก็เลย วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยกันว่า มันดีจริง <laughs> อยากให้ทุกคนได้มาถ้ามีเวลามานะ ทางลับทางลับ เกตลับ เมื่อเช้าอ่ะดูเหมือนแบบฝนจะตกเลย แต่พอ เริ่มถ่ายวอล์กไปสักพัก แดดออกแล้ว งงมาก มาดูอุณหภูมิก่อน
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ปกตินะจ๊ะ ใช่เลยค่ะ <laughs> ถึงแล้วสวนจุฬาตอนนี้เวลา น่าจะ 11 โมง แดดร้อนแรงมาก ไป เดี๋ยวต่ายพาทุกคนไปเดินเล่นกัน เขียวมาก สดชื่นมากเลยอะทุกคน แต่เหงื่อออกเพราะว่า เดินมาจากสวนหลวงสแควร์ สวนจุฬา100 ปีก็จะอยู่ติดกับถนนบรรทัดทองนะ เดินทางไม่ยากเลย แล้วก็ อีกฝั่งก็จะติดกับตลาดสามย่านแล้วก็สามย่านมิตรทาวน์ แบบ เดินเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีของกินเลย ที่นี่คือแบบร้านข้าวร้านของกินเยอะมาก แต่วันนี้เดี๋ยวต่ายพาทุกคนมาเดินเล่น ดีมากเลยอะ ปกติเสาร์อาทิตย์ทุกคนไปทำอะไรที่ไหนกันก็ช่วยคอมเมนต์บอกต่ายด้วยนะคะเผื่อ ต่ายจะตามไป <laughs> เย็นมากเลยอะ อยากมีบ้านแบบนี้ ชอบมาก จริงถ้ามีโอกาสอยากมาปิกนิกมากเลยนะ เสียงในคลิปอาจจะเบานิดนึงนะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ซื้อไมค์ มีคนมาวิ่งด้วย เย็นมาก ขอถอดหน้ากากแป๊บนึง อากาศดีมากเลยอะทุกคน สงบ เย็น อยากนอนอยู่นี่ทั้งวันเลยอะ <laughs> ถ้าเรามีบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆก็คงดีเนาะ เราว่า ถ้ากรุงเทพมี สวนสาธารณะเยอะๆแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆน่าจะดีอ่ะ คืออากาศมันดีมากจริง รู้สึก ปลอดสะอาด <laughs> อยากอยู่ที่นี่นานๆเลยอะ ถือว่าที่นี่ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่แบบ คนนิยมมาถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ นั่งเล่นฟังเพลงอ่านหนังสือ ดีจริงๆทุกคน อยากให้ทุกคนได้มา คือดูดิ ถึงฟ้ามันจะแบบดูเหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าเราว่าแบบอากาศมันดีจริงๆอะ แฮปปี้ เดี๋ยวขอนั่งเล่นก่อนสักพักหนึ่ง ก็เดี๋ยว ไปหาอะไรกินกัน <laughs> หิว <laughs> ความหิวรบกวน ไปค่ะ เดี๋ยวขอนั่งเล่นก่อน จริงๆ คืออยากพาทุกคนขึ้นไปดูบนนู้นมากเลยนะ ที่เขาถ่ายรูปกันอยู่แต่ว่า <laughs> แดดแรง เดี๋ยวไว้แดดอ่อนๆกว่านี้เดี๋ยวต่ายพาเดินขึ้นไป ข้างบนนะทุกคนจะเห็นวิวแบบ เขาเรียกอะไรวิวเมืองอ่ะ จากมุมต่ำอ่ะ สวยมากเลย มาช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะมันร้อนไง ส่วนใหญ่คนเขาจะมาช่วงเย็นกัน เนี่ยก็มีคนมาถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปอยู่ข้างบน เย็นมาก <laughs> เวียนหัว แดดโคตรแรงเลย มาเดี๋ยวต่ายพาขึ้นไปดูข้างบนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยว ต่ายต้องขอตัวไปหาอะไรกินละ หิวอ่ะ หิวน้ำด้วย มาเดินดูเมื่อเช้าอ่ะ เส้นบรรทัดทองคือแบบไม่มีร้านข้าวเปิดเลย ส่วนใหญ่เขาเปิดแบบ ตอนเย็นก็จะมีพวก ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะ เป็นพวกแบบ ร้านข้าวมันไก่อะไรเงี้ย แต่ว่า ช่วงนี้ต่ายไดเอทอยู่ <laughs> ก็เลย งดข้าวมันไก่ไป จริงๆก็ชอบกินแหละ <laughs> แดดแรงมากเลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวต่ายพาเดินขึ้นไปข้างบน ฟ้าสวยปะ ดีมากเลยอ่ะ มีกระต่ายด้วย ก็เดี๋ยว ให้ดูวิวนะ เห็นปะ มันต้องขึ้นตรงนี้ มันถึงจะเห็น สวยมากเลยอะ เป็นไงคะทุกคน วิวข้างบนก็คือดีมาก มีนก <laughs> ตกใจนก แต่ตอนนี้ร้อนมากไม่ไหว เดี๋ยว ต่ายขอ ไปหาน้ำกินก่อน ดูเหงื่อดิ ร้อนมาก เหมือนอาบน้ำใหม่อะ เมืองไทย is so hot like hell ไม่ใช่ ร้อนอะ ใครที่แพ้แดดนะ บอกเลย ควรมาตอนเย็นค่ะ แต่ว่า ตอนเย็นก็สักประมาณ 4-5 โมงเย็นอะกำลังถ่ายรูปสวยเลย ร้อนจัง เสียงเบานะทุกคนยังไม่ซื้อใหม่ แล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ก็ ต่ายจะพาไปเดินเล่นที่ไหนไปกินอะไรก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาต่ายลงคลิปจะได้ มาดูกันไวๆนะ ลงมาแล้ว เดี๋ยว ขอไปหาน้ำกินก่อน หน้ามืดไม่ได้จะเป็นลมนะทุกคน ดำอยู่แล้ว <laughs> ไปค่ะ ไปหาน้ำกินก่อน ทุกคนตอนนี้ต่ายก็ออกมาจากสวนจุฬานะ ก็ ว่าจะไปหาคาเฟ่หรือร้านกาแฟนั่ง ร้อนมาก เพราะว่าตอนเย็น มีนัดเจอเพื่อนด้วย ก็ รอเพื่อนเลิกงานก็ว่าจะไปหาร้านกาแฟนั่งอ่านหนังสือรอ ดูดีปะ <laughs> นั่งอ่านหนังสือรอ มันเดินได้โอเคนะแถวนี้คือแบบมันติดห้างด้วยติดร้านอาหารด้วย จริงอ่ะปกติอ่ะต่ายชอบแบบเดินมากเลยนะ ต่ายเคยเดินแบบ เดินแบบ เดินเล่นอ่ะ มากสุดอยู่ประมาณ8 โลอ่ะ <laughs> เดินเล่น8 โล ชอบเดินมากรู้สึกว่ามัน active แล้วได้แบบออกกำลังกายไปในตัวดี ไอซ์อเมริกาโน่ค่ะไม่ใส่น้ำตาล
70 บาทครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ต่ายได้ร้านกาแฟนั่งแล้ว อยู่ในแถว จุฬาดอมแถวหอพักจุฬา ชื่อร้านThe Lobby ไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดด้วย กาแฟร้านนี้ต่ายเคยมากินครั้งหนึ่งอร่อยมากก็ เดี๋ยวขอตัว ไปจิบกาแฟก่อน ก็ ตอนนี้ต่ายออกมาจากคาเฟ่ที่ไปนั่งกินกาแฟเมื่อตอนเที่ยงแล้วเนาะ ก็เสร็จจากนี้ ต่ายว่าจะไปกินข้าวแล้วก็ซื้อของอะไรนิดหน่อยรอเพื่อน5 โมงเย็นเพราะว่าเพื่อนเลิกงาน5 โมง ก็เนี่ยค่ะทุกคนเป็น vlog 1วันกับต่ายก็ ปกติเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันว่างก็เนี่ยต่ายก็หาเวลามาเดินสวนจุฬาก็ รู้สึกว่าแบบ ชอบมา <laughs> มันคลายเครียดดีเนาะก็ ถ้าทุกคนมีเวลาว่างต่ายก็อยากให้ลองมาแบบเดินเล่นออกกำลังกายปิกนิกถ่ายรูปมันผ่อนคลายจริงๆคือแบบ มันโอเคอ่ะ โคตรร่มรื่นเลย ก็ถ้าใครมีสถานที่ดีๆตรงไหนหรือว่าคาเฟ่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์บอกต่ายได้นะคะทุกคน เผื่อต่ายตามไป <laughs> ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคนที่ ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ EveryThy ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าฮะ บ๊ายบาย